สวัสดีครับ วันนี้ reaction ตัวอย่างหนังเรื่อง Kingdom of the Planet of the Apes นะครับ เป็น หนังภาคต่อของหนังเรื่องลิงนะครับ ก็เป็น เรื่องลิงนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เป็นภาคที่ 4 แล้วนะ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็เคยดูภาคก่อนๆมาหมดทุกภาคเลยทั้งภาค 1 3 ภาค 3เนี่ยไปดูในโรงแล้วก็ ภาค 1 กับภาค 2 เนี่ยผมก็ ไปย้อนดู มาตอนที่ดูภาค 3 เสร็จนะครับ แต่ว่า ก็หลายปีอยู่อ่ะก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วแต่ก็จำได้คร่าวๆอยู่นะว่า นี่แหละตัวลิงพระเอกเนี่ยชื่อว่าซีซ่าภาคแรกเนี่ย ถูกมนุษย์เลี้ยงมาแล้วก็ เหมือนจะไปอยู่ในสวนสัตว์แล้วก็ไปเจอพวกลิงด้วยกันแล้วก็ เหมือนนำทัพออกมาโจมตีมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงมนุษย์เลวนะไม่ได้แบบว่าโจมตีมั่วๆหรืออะไรนะผมเพราะว่าในเรื่องหลักๆเนี่ยที่ผมบอกผมจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ นั่นแหละภาค2ก็เริ่มมีปืนมีอะไรจนภาค3นี่คือภาค3นี่เดือดมากนะภาค3อย่างมันนะแล้วตัวซีซ่าก็ ตายด้วยนะครับในตอนท้ายแล้วก็ ลูกซีซ่าชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันลูกคนโตอ่ะโตแล้วอ่ะกับลูกกับเมียโหน่าสงสารมากผมนึกแล้วเนี่ยผมจำคร่าวๆได้แค่นี้ภาค3นะรู้สึกว่าภาค3เจสันเตแทมเล่นเป็นตัวร้ายป่ะใช่นั่นแหละแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเจสันเตแทมเลยอะถ้าคิดดูว่ามันนานแค่ไหน <laughs> นั่นแหละก็ตามมันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าเกิด ภาคนี้เข้าเดี๋ยวผมจะไปย้อนดูภาค1 2 3เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงก็มีความคิด เล่นๆว่าอยากจะ มาย้อนดูหนังเรื่องนี้อยู่แล้ว ทั้ง3ภาคเลยและอันนี้พอดีเลยพอมีภาค4เข้าผมก็ ไปย้อนดูก่อนที่ภาคนี้จะเข้าแล้วกันไม่รู้ว่าเข้าเดือนไหนน่าจะเป็นปีหน้านี่แหละนะครับ โอเคเราไปเรชั่นตัวอย่างกันเลยดีกว่านะ3 2 1ไป 20th Century Fox
When I sleep,
ตอนผมหลับ อันนี้ใคร
I see strange things.
Memories?
ป่าไม้
Not memories. New things.
เฮ้ย
I see everything.
อันนี้ลูกเหรอ
That is not
นี่ไงโมริส
everything.
น่าจะใช่ น่าจะเป็นตอนของลูกอุ้ย เฮ้ย มีอะไรด้วยวะเนี่ย ช่วยเด็กด้วย เอา
What a wonderful day!
โอ้ โอ้ไม่บอกวัน ไม่บอกเดือนไม่บอกวัน รู้แค่ว่าปีหน้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่าง Planet of the Apes นะครับก็รู้สึกว่านี่คือชื่อเดิมใช่ไหมปกติมันชื่อแค่ Planet of the Apes ป่ะแต่ว่าภาคนี้เพิ่ม Kingdom of the Planet of the Apes เพิ่มคำว่า Kingdom of เข้ามา Kingdom ก็ โอ้ย น่าดูมากนะครับถือว่า เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่น่าดูในปีหน้านะ น่าสนใจนะครับนี่ผมไม่เห็นรู้เลยว่า จะมีภาคต่อเนี่ยอันนี้คือก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยยอมรับตามตรงเลยผมไม่รู้เลยเนี่ยว่า มันจะมีภาค4ในปีหน้า <laughs> แป๊บๆวันนี้ตัวอย่างก็โผล่มาเลยนะ ก็ อันนี้ก็เป็นแค่ teaser อะ teaser สั้นๆเองแค่1 นาทีครึ่งอะอันนี้เรายังไม่รู้อะไรเลยนะครับมันยังไม่ได้บอกอะไรเรามาก ก็แค่เห็นคร่าวๆก็น่าจะ เหมือนมีวานอนเลวนั่นแหละคราวนี้ผมว่าไม่น่าใช่มนุษย์เลวแล้วผมว่า มีเผ่าวานอนเผ่าอื่นอะไรแล้วแบบว่าจะ อาจจะแบบว่าเป็นราชาวานอนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแย่งชิงกันเป็นใหญ่เห็นมี ลิงมันมีหลายสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับมีทั้งกอริลลามีทั้งอะไรมาทุกภาคก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ไอตัวน้ำตาลเนี่ยแหละน่าจะใช่นะน่าจะชื่อโมริสตัวละครเก่าจากภาคที่แล้วที่เป็นเพื่อนของซีซ่าผมว่าใช่แหละผมว่า เพราะมันไม่เรียกชื่อด้วยอ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะลูกซีซ่านะโตแล้ว ก็แปลว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของลูกใช่ไหม นะครับก็ ไม่รู้อันนี้ผมอย่างที่บอกไงผมไม่รู้อะไรเท่าไหร่เกี่ยวกับ จักรวาลหนังเรื่องนี้นะเพราะว่าผมก็ดู ภาค1 ของ 3ผมดูหมดแหละแต่ว่า ก็ดูแค่1 ของ 3อ่ะมีอะไรมากกว่านี้อีกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าข้อมูลอะไรมากกว่านี้ผมก็ไม่ดูผมดูแค่ตัวหนังเดียวเลยทั้ง3ภาค แล้วก็นานแล้วด้วยจำไม่ได้อันนี้ผมบอกอะมันหลายปีแล้ว เดี๋ยวผมจะไปย้อนดูอยู่เนี่ย น่าจะมีใน Disney Plus นะ Disney Plus Hotstar น่าจะมีอยู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิด โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว มีตัวอย่างเต็มๆออกมาอะไรอย่างนี้ก็ค่อยมาว่าอีกทีนึงถึงป่านนั้นผมอาจจะไปย้อนดูภาค1 ของ 3มาแล้วก็ได้นะก็อาจจะคุยกันได้รู้เรื่องกว่านี้นะครับ เพราะว่า ลืมไปแล้วจริงๆหลักๆลืมไปแล้วจำได้แค่คร่าวๆนะครับไอ้พวกเนื้อเรื่องทุกอย่าง ลืมไปหมดแล้ว นะครับ ก็ชอบเลยแล้วก็ Subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเพจ Facebook The Funny ด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผม โอ้ไม่อยากเชื่อนะว่าจะทำได้อันนี้ ผมจะไม่ตัดออกเลยนะถ้าพูดผิดหรือว่า พูดอะไรค้างผมก็จะปล่อยไปตามนั้นเลยนะแต่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อันนี้7นาทีที่อัดตอนนี้ ก็ อยากจะลองแบบลองเทคดูนะครับ โอเคสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ